อยู่กับเราสองคนค่ะมันนี่
มันแน่
นะวันนี้บอกไปแล้วว่าซีรีส์เกษียณเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าคนสนใจกันเยอะมาก
เยอะ
อย่างวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่จะเกษียณมีอะไรต้องรู้บ้างอาจารย์วันนี้เรามาเรียนวิชาเกษียณ101กันดีกว่าทุกคน
อ๋อ101 basic เลยนะคะง่ายมากๆเลยหนึ่ง
อ่า อืม อืม
อยากใช้เท่าไหร่ในวัยเกษียณ
อยาก ต้องรู้ก่อน
ใช่
เออถาม
อยากใช้เท่าไหร่แต่เนี้ยอันเนี้ยคนไม่ค่อยคิดถึงเลย
อืมอืม
ก็มองไปยาวๆอะค่ะหลังเกษียณอยากใช้เงินกี่ปี
อืม อืม
อยากใช้เงินกี่เดือน
อืม
งั้นตรงเนี้ยคือเงินก้อนเท่าไหร่
อืม
ตีกลมๆนะเกษียณอายุ60อยู่ถึงอายุ85นะคุณการ
อ่า
25 ปีหรือ300เดือน
25ปี โอ้คิดง่าย
ง่ายๆ300เดือนหลังเกษียณต้องใช้อยากใช้เท่าไหร่
ๆอยาก อยากจะใช้เดือนละหมื่นก็คูณ 300
ก็ต้อง 3ล้าน ใช่
ก็3 ล้าน
ก็3 ล้านอยากใช้เดือนละ20,000ก็6 ล้าน
6 ล้านเออ
มันก็แล้วแต่ท่านท่านอยากใช้เท่าไหร่
คิดง่ายๆอันนี้แบบหลวมๆนะ
ง่ายๆ หลวมๆเงินเฟ้อยังไม่ต้องคิด
หลวมๆหลวมๆบางคนบอกว่าไม่ได้สิฉันจะไปถึง90อะไรอย่างนี้ก็ต้องเพิ่มไป
อ่ะ ก็บวกไปใช่ค่ะ
เออแต่อันนี้อาจารย์เขาแบบไอ้นี่ให้ไงว่า
ให้ตัวเลขง่ายๆก็คือ300เดือนหลังเกษียณถามตัวเองว่าถาม300เดือนหลังเกษียณเนี่ยอยากใช้เท่าไหร่แล้วก็ 2
อ่า 300 เดือน อืม อยากจะ เอออ่ะสองอืม
มีแล้วเท่าไหร่สมมุติวันนี้อายุ40เรามีเท่าไหร่
อืม อืม
เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยต้องทำอะไรอีกเท่าไหร่
อืม อืม
ถูกไหมฮะวันนี้อายุ40เนาะก็เหลือเวลา20ปีจะเกษียณเพื่อให้มีพอใช้300เดือนเนี่ยมัน 3คิดแค่3ก้อนแค่เนี้ย
อืม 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 เออ เออ
อยากใช้เท่าไหร่มีแล้วเท่าไหร่
มีแล้วเท่าไหร่
ต้องทำอีกเท่าไหร่สมมติเหลือเวลาทำงานอีก20ปี
อืม
เราก็จะได้ตั้งเป้าว่าแต่ละปีต้องเก็บไปหยอดกระปุกเกษียณเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อให้พอใช้
อืม อืม อ๋อคิด คิดอย่างนี้ง่ายแล้ว
ง่ายง่ายแต่ว่าเวลาลงมือทำจริงก็ไม่ง่าย
เออ ยากอาจารย์บอกว่าอะไรนะลองกดแอปดูสิ
ลองกดแอปดูมันมีแอปให้ลอง test นะคะว่า
เออ
ทุกคนกดแล้วช็อกหมด
ช็อกหมด
แต่ว่าช็อกเนี่ยมันดี มันจะทำให้เริ่มไม่เราจะได้ลุกขึ้นมาทำ
จะได้รู้ เออ เริ่มช็อกกันเลยดีกว่าค่ะอย่างนั้น
ใช่เขาถึงบอกว่าเช็ค
อืม
ช็อก change มันจะเกิด
จริงอุ้ยตายอาจารย์
เหมือนออกกำลังกายอ่ะเหมือนเลย
เช็ค
จะได้ช็อก
ช็อก แล้วก็ change
change มันจะได้เกิดไอ้ที่เรา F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  อะไรกันเนี่ยมันจะได้เพลาๆลง
อืม เออเปลี่ยน เออเออ
ถูกไหมกำลังจะซื้อรองเท้าก็นึกว่าเฮ้ยเอาใส่กองทุนรวมไว้ใช้ตอนเกษียณดีกว่า
เออ เออเออเปลี่ยนไปหาแอปที่เช็คก่อนอันดับแรกตอนนี้โหลดมาก่อนซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเยอะ
ใช่ไม่แต่ว่าถ้าไม่อยากโหลดอะไรก็คิดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ300เดือนอยากใช้เดือนละ30,000คุณต้องมี9ล้านอ่ะ
อืมคิดง่าย
อยากใช้เดือนละ20,000ต้องมี6ล้าน
ๆอืม
วันนี้มีเท่าไหร่ อ๋อวันนี้มีอยู่ล้านหนึ่งทำไงให้มันงอก
จานโล่งๆอยู่เลยอ่ะ
โล่งๆอยู่เลยก็จะได้เร่ง speed change มันจะได้เกิด
<laughs> จะได้เชนเชน เออคิดอย่างนี้ก็ง่ายดีเนาะเออ
ง่ายเราอย่าไปทำอะไรยากเราอย่าไปทำให้ชีวิตเรายาก
เออ เนาะเนี่ยเห็นไหมเกษียณ101
ง่ายง่าย
คือเรื่องที่เราต้องรู้มีแค่นี้เอง
ใช่ค่ะแต่เนี้ยพอเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราขาดอีกเท่าไหร่
อืม อืม
ก็เริ่มลงมือทำเนี่ยคนมันจะชนะจะประสบความสำเร็จก็คือทำต่อเนื่อง
อืม อืม
ทำสม่ำเสมอก็ทำไปเหลืออีก20
อืม อืม
ปีก็ทำเหลืออีก25 ปีก็ทำ
อืม
ทำเดือนนี้หยอดไว้ไว้เกษียณเดือนหนึ่งทำเดือนนี้หยอดไว้เกษียณเดือนหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวก็ถึงเป้า
ง่าย <laughs> ง่ายง่าย
ง่าย
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วย Oakwood Suite Bangkok ค่ะที่วันนี้มาถ่ายทำคลิปกันที่นี่เนาะก็ขอบคุณด้วยค่ะสวยงามห้องสะดวกสบายมากเลยนะพักเดี๋ยวจะชวนอาจารย์เช็คอินสักคืนหนึ่งที่นี่นะนอนคุยเรื่องเกษียณกัน
ได้ ค่ะ
คนวัยใกล้เกษีย
เกษียณ
ณเอาวันนี้ไปแล้วนะทุกคน
มันนี่มันแน
มันแน่
่
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กด Subscribe KanClub ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ